หิวข้าว หาได้แดกก่อน โอ้โหเยี่ยมหมวกกันน็อกฟาดหัวตัวเอง เพราะงั้น โอ้โห ยังเห็นวิวหมดเลย โอ้โหสวยแม่สาย แคบจัง เฮ้ย โอ้วิว
เปิดแล้วคนตายคือไข้อย่างที่บอกไงไข้หวัดสเปน3 ปีมันหมด
อื้อหือ
ก็ใช่พี่คนที่ยังต่อสู้ยังมีอีกเยอะ
สวยอะ
กลัว
ดูจุดกางเต็นท์ สุดยอดอ่ะ โอ้โห200วิวหลักล้าน ผมก็กางเต็นท์เรียบร้อยนะครับ บรรยากาศโอ้ย เห็นเมืองแม่สายหมดเลยอะ เหมาลานอีกแล้ว เตียงดีโฮมสเตย์มีคนมาพักนะครับแต่กางเต็นท์ไม่มีนะ ชื่อว่าบูเซอร์โฮมสเตย์นะครับ มาทางแม่สายผมขับมาสัก9 โล ค่ากางเต็นท์200 บาท จ่ายหลักร้อยอ่ะวิวหลักล้านอ่ะ โอเคพักผ่อนก่อน ดูที่กางเต็นท์ สุดยอดอ่ะ200 บาท มีน้ำอุ่นด้วย อะไรวะบูเซอร์โฮมสเตย์ บรรยากาศโคตรดีนะอากาศ 19 องศานะครับ ไม่หนาวไม่ร้อนเกินไป เย็นสบาย นี่ก็เป็นโดมนะครับ น่าเป็นที่พัก อีกที่ นี่ส่วนของออฟฟิศ บัตรติดต่อโฮมสเตย์ บูซอโฮมสเตย์ อ่านผิดเวน บรรยากาศนี่สุดยอดจริงแม่สาย ไม่เคยมาเลย ทางขึ้นก็ ไม่เท่าไหร่ครับ บูซอ บรรยากาศกลางคืน ลมเย็น <coughs> วิวเป็นไง สุดยอด ตอนเช้าอ่ะ คอยรีวิวให้ดู ดึกแล้ว มาก็เย็นแล้วเนี่ย โอเค โอ้ สวยเลย เห็นเมืองแม่สายหมดเลยนะ
8 โมงแล้ว นอนไม่ค่อยหลับเลย เมื่อคืนโคตรหนาวเลยชิบหายเอ้ย
ผมก็แพ็คของเรียบร้อยครับ กำลังเดินทางกลับนะครับ บูซอโฮมสเตย์ครับผม เจ้าของใจดีมากๆเลยครับ แล้วก็บรรยากาศ แต่เมื่อคืนโคตรหนาว หนาวเกินไปอ่ะ โอเค ไปแล้วครับ ยังไงก็ช่วยกดไลค์ติดตามกดทุกอย่างครับที่มีครับผม โอเคครับ